เฮ้ย ได้เหรียญทองเยอะเลยอ่ะ <laughs>
ข้าคือฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมไอรอนแมนมาแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังเล่นเกม Crazy Fox อยู่นะสิ นี่ ฉันจะได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ
เศรษฐีเลยเหรอ
เออ
โชคดีนะดูแลตัวเองดีๆด้วย
ดูแลตัวเองดีๆ อะไรวะ เฮ้ย ใครโจมตีเกาะเนี่ย
โจมตีก่อนเนี้ยได้เหรียญทองเยอะเลย
หรือว่า ไอ้มันแมน เฮ้ย แกใช่ไหมที่โจมตีเกาะฉัน
ใช่ฉันเองที่โจมตีเกาะแก
น้อย อย่างนี้ต้องจัดการ
โหสปินเหรียญทองได้เยอะแยะไปหมดเลยอะ
ได้เวลาโจมตี